คุณผู้ชมคะจากที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะได้ออกมาเปิดเผยครึ่งปีแรก 2567 ได้มีการอนุญาตค่ะให้เปิดโรงงาน 1,200 โรง มูลค่านะคะเกือบ 200,000 ล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นค่ะถึง 211 ตัวอย่าง ซึ่งทางสอท.ค่ะระบุค่ะว่าการเปิดอุตสาหกรรมนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายค่ะในวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ค่ะจากกระแสการเลิกจ้างพนักงานปิดกิจการตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งค่ะเป็นผลมาจากสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัว และยังมีแนวโน้มที่ยังไม่ฟื้นตัวในเร็วๆนี้ บวกกับสถานการณ์ความเสี่ยงของสงครามการค้า ความขัดแย้งระหว่างประเทศ ภัยธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลค่ะจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม เผยให้เห็นว่าแม้จะมีปัจจัยลบค่อนข้างมาก แต่ช่วงครึ่งปีแรกนั้น ยังมีจำนวนโรงงานที่ปิดกิจการอยู่ที่ 667 โรง มูลค่า 18,091.89 ล้านบาท เลิกจ้าง 17,674 คน ส่วนใหญ่เป็นโรงงานกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ กิจการที่ทำการขุดหรือว่าลอกพวกดินทราย พบว่ามีจำนวนโรงงานที่ปิดกิจการอยู่ที่ 358 โรง มูลค่า 42,084.1 ล้านบาท เลิกจ้างค่ะ 7,319 คน ดังนั้นนะคะ สิ่งที่รัฐจำเป็นต้องเร่งทำก็คือ เรื่องการสร้างคน upskill reskill เพื่อรับรองอุตสาหกรรม และการลงทุนที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นค่ะจะส่งผลให้ประเทศไทย มีเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นเอง อย่างไรก็ตามค่ะ ยังคงมีบางโรงงานที่ปิดกิจการเดิม แล้วก็เปิดกิจการใหม่ เพื่อปรับเปลี่ยนการลงทุน อีกทั้งนะคะ ก็มีนักลงทุนบางส่วนค่ะ ก็ได้ย้ายรากฐานไปที่ต่างประเทศ เพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์ค่ะทางการค้ามากขึ้นอีกด้วย